อยู่เป็นเพื่อนในทำก่อนหิวข้าวอยู่เต้ อ้าวพี่เต๊กตัวน่ะเนี่ยพี่เต๊กหมูตัวน่ะ ให้เต๊กเต๊กหมู เต๊กหมู ให้แม่ถ่ายรูปแมวเหมียวก่อนเด้อ เด้อให้แม่ถ่ายคลิปแมวเหมียวก่อนนะลูกนะ ถ่ายพี่ทำก่อน อืม เออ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 หงายท้องหงายท้อง ไอตัวนั้นไม่ยอมไม่ยอมอย่างเดียว อยากจะให้แม่เข้าบ้านด้วยหมาตัวนั้นอะ <laughs> ไอ้ทำ แล้วว่าไอ้ทำมันจะตะครุบเอานั่นแหละมันจะข่มขืนไอ้ทำ <laughs> อยู่กันดีๆเพอเผลอผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วน่ะ วันก่อนหรือเปล่า จะไปสมตัวอื่นมาแล้วก็ไม่รู้นางคนนั้นน่ะ อย่าบอกนะว่ารุ่นที่สามน่ะไม่ไหวนะ หน้าหนาวแล้วนะ ทำแม่ไปนะ ไม่อยู่เป็นเพื่อนแล้ว นั่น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  <laughs> อยู่ด้วยกันเด้อแม่ไปแล้วเด้อทีนี้เด้อ ผัวเมียอยู่ด้วยกันเด้อแม่ไปแล้วนะ เด้ออิ่มแล้วนะมาให้อาหารอิ่มแล้วก็ไปแล้วทีเนี้ย ขี้เกียจคุยด้วยแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปเด้อเด้อ ให้ไปไหม แม่เฝ้าสาวอยู่นี่แหละ ว่าไอ้ไอ้เจ้าดำไปไหนเนาะไอ้เจ้าดำ แมวดำดำนะ